ครับนี่บรรยากาศ วัดป่าดงหนองตาลนะครับ จุดบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์ จุด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เจดีย์ครับ เจดีย์โบราณ สีน้ำครับพี่น้อง มีกัดที่หลายบ่อหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดแปดบ่อเก่าพี่น้องมุมข้างนอก ครับนี่ก็มาครับศีรษะน้ำนะครับศีรษะกับมาน้ำ มื้อนี้เรา
นี่นะ
เปลี่ยนจากบรรยากาศไปตกปลานะครับ
ประวัติสำคัญ
มามาเที่ยว
อย่ามาต่างกันเลยมือก็ได้
ครับมื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จานพามา เท่ขนาด กลับมาครับ นี่ครับญาติ วัดป่าดงหนองตาลนะครับ มันกำลังสร้างขึ้นใหม่นะครับ กำลังดัง มาทำบุญนะครับ ไป ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ครับนี่ครับแม่บ้านนะครับลง YouTube ด้วยนี่ ซื้อดอกไม้ไปทำบุญนะครับ ครับบรรยากาศ ถ้ามาทำบุญครับพี่น้อง มา ครับบัดนี้พาไปทำบุญครับพี่น้อง
ไหว้พระ
ไปไหว้พระมาซั่น
ถ่ายเอา
ครับนี่บรรยากาศ วัดป่าดงหนองตาลนะครับ อ๋อเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่นบ่ นี่บ่บ่อน้ำที่เพิ่นว่าขุด
แม่น
อืม เป็นบ่อ เป็นบ่อแบบ สมัยก่อนเลย
จะถ่ายไหมจะถ่าย
ครับเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งบ่อน้ำนะครับ ครับนี่มาเดี๋ยวผมพาเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเพิ่น นิมิตพ้อนะครับนี่เป็นบ่อน้ำแบบธรรมชาติเลยนี่
พี่เบนหยอกน้องให้หน่อย
แสดงว่า แสดงว่าหน้าแล้งนี่ก็ยังมีน้ำจั่งซี้บ่ครับ ป๊าดน้ำแหม
ไม่รู้เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน ถามอะไรไม่รู้ไม่มีข้อมูลตอนนี้
เบิ่งสีน้ำครับพี่น้อง
มันจะ
เป็นเงาเลย
แต่ก่อนมันเป็นพื้นที่แบบมาข้างนอก
บ่รู้ว่าลึกปานใดเดะเนาะ
แล้วเพิ่นว่ามันเป็นวัดเพิ่น ก็เลยเจอ ก็เลยเขามาโทรบอกเพิ่นเพิ่นก็เลย
โอ้ ผู้ใดมาก็ให้โชคโชคมันหมาน ไฟเบิ่งบ่อน้ำ หลายบ่ออยู่ ตั้งหลายบ่อ บรรยากาศรอบรอบ ครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ วัดป่าดงหนองตาลนะครับ
ใส่ดี
สีน้ำครับพี่น้อง มีกะมีหลายบ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดแปดบ่อเก้าบ่อ บ่อนี้ก็ใสครับ นี่ครับ บ่อน้ำวัดป่าดงหนองตาลนะครับผม
เจ็บเท้า
ครับ เจ็บเท้าครับ มากับอาจารย์ อาจารย์สมเกียรติ บ่อนี้บ่ใสเว้ย บ่อนี้เป็นน้ำคำ
ก่อนนี้มีแต่ก่อน
เป็นคำ
ใครเอาดอกไม้มาปัก
<laughs> ฮอดดอกกุหลาบ
อ้าวอันนี้ทำไมเป็นสีฟ้า
แต่ละบ่อบ่ค่อยคือกันเนาะ
อันเนี้ย
ครับ บ่แม่นเอา อั่น อันนั้นมาเท
มันไม่ครบจ้ะ
บ่อนี้เป็นสีฟ้าครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ เบิ่งไปซะก่อนนะครับบ่ได้ไปตกปลา เปลี่ยนบรรยากาศครับ อ่า เบิ่ง เขาเจ้ากำลังสร้างนะครับ สี่ ครับ ทำบุญทำทานก็มี พี่น้องมุมทางนอก ตรงนี้กำลังสร้างอยู่ เพิ่น เขาเจ้ากำลังสร้าง ก็บ่ทันได้มีหยังหลายนะครับก็มีหม้องทำบุญ ใส่บาตรหยอดเหรียญ กำลังสร้างนะครับ ผู้ใดอยากมาแวะมาชมก็มาได้นะครับวัดป่าดงหนองตาลนะครับผม ตรงนี้เป็นจุด จุดธูปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จุดธูปจุดเทียนพวงมาลัย จุดบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับมา มาเบิ่งมุมนี้ครับบาดนี้เป็นเจดีย์โบราณนะครับ จุดบ่อน้ำโอ้ <laughs> จุด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอ้เจ็บขา นี่คือบ่ให้เข้าไปเหยียบมันจั่งใด มาฮอดนี่เจ็บขา ครับนี่เป็น เจดีย์ครับเจดีย์โบราณ มีบ่อน้ำ เป็นภูมิน้ำ ตัวนี้เป็นจำลองใหญ่ๆ
จะเป็นจำลองเอานี้จะเอานี้
ครับนี่ก็มาครับศีรษะนำนะครับศีรษะก็มานำ ขี่ ลูกชายรอมานำนะครับ ชายรอมา ครับนี่เขาก็สิกลับบ้านละขึ้นรถ
เข้าใจ
ศีรษะก็มา
ไปรอดใส่
นะครับลุงโบนะครับ มานำกัน ศีรษะก็อยากมาเที่ยวนำ
ติดจะขาดไม่ได้